สวัสดีครับ ผมชื่อรุ่งทรัพย์ สุริยานะครับสังกัดทีม Rspec2 and Toon Engine Shop D2 Racing Sport ครับ ถามว่าทำไมถึงเลือกรุ่นนี้มาแต่งผมชอบ body MR2 เพราะว่ารูปทรงมันก็โฉบเฉี่ยวแล้วก็เป็น mid engine เป็นเครื่องวางหลังครับ body ก็ อมตะอะไรหาง่าย แต่งค่อนข้างสวยครับภายนอกก็กันชนหลังเป็นของเดิมแต่ติ่งหลังเป็นของบอร์เดอร์กาบข้างเป็นของบอร์เดอร์กันชนหน้าเป็นของกระไหล PL พร้อมไฟแล้วก็ฝาโปรงเป็นบอร์เดอร์ครับ ส่วนฝาท้ายเป็นอาร์ตสปอร์ตเป็นร้าน item เป็นข้อหายาก ภายในมีเกวัตยอดนิยมดีฟี่ครับเบาะเลคโล FPG แล้วก็จะมีพวงมาลัยนาดี้ก้านยกครับลายดอกไม้แล้วก็มี belt ทากาตะแล้วก็ roll bar safety แล้วก็จะมีปลั๊กไฟฟ้านอกนั้นก็หลังเข้าไปก็เป็นหัวเกียร์ TID เครื่องยนต์ 3S ตัวนี้ก็มันจะเป็นเครื่องยนต์ของ คาร์ดิน่าเอามารวมตัวกับ MR2 เพื่อต้องการใช้ระบบไฟที่แม่นยำเพราะว่ารุ่น Direct Coil เนี่ยมันก็จะไม่มีจานจ่ายมันใช้สัญญาณแข้ง มันจะไม่เหมือนเครื่องยนต์ MR2 เป็นลักษณะเป็นจานจ่ายซึ่งมันจะทำยุ่งยากกว่าพอใช้แรงม้าสูงรอบนอกก็จะมีถ้อยดีผมทำเองเล็บปีกผีเสื้อมัน70 มิลหัวฉีดก็เป็นบอส1,600ครับปั๊มติ๊กก็เป็นบอส44เทอร์โบ แกตตี้ที่78สายไฟ ทำขึ้นมาเองย้ายกล่องฟิวอยู่ข้างในแล้วก็ทำเป็น standalone ก็จะมีกล่อง เอฟคอน 3.3 ครับ ระบบส่งพลังกับช่วงล่างคันนี้เป็นเกียร์ของเดิมแล้วก็ mix ผสมกันหลายรุ่นครับคลัตช์ก็เป็นของเวส3แผ่นก็ดัดแปลงใส่ไปเพราะว่า 3S มันจะไม่มีคลัตช์3แผ่นส่วนมากผมจะแปลงเอาก็แก้ไขลูกปืนแก้ไข พวกหัวหมูเอาเอง นอกนั้นก็ลงมาเป็นเพลาขับ ที่ผมสร้างขึ้นมาเองครับคันนี้เป็นโช้ค Apex N1 Pro ครับก็ทำ rebound ใหม่ แล้วก็เซตค่าสปริงกับความสูงต่ำใหม่เลยครับตัวช่วงล่างกับ body ในการเซ็ตรถก็ ส่วนใหญ่ทำในอู่ครับแล้วก็เครื่องยนต์ก็จะมี อาจารย์ทูล เข้ามาช่วยเรื่องเครื่องยนต์ ถ้าถามผมพอใจไหมผมถ้าคันนี้ผมพอใจในระดับหนึ่งแต่ก็คือ ผมมีเป้าหมายที่จะทำให้มันดีขึ้นโดยตั้งเป้าหมายว่าก็คือปีนี้ ผมอยากเห็นคันนี้เป็น radial ขั้นรถวิ่งที่ยาง radial รถบ้านเนี่ย street use เนี่ยก็อยากเห็นเวลา9ครับในเร็วนี้ก็คือใน body อย่างนี้ ในข้อแม้ที่แบบเป็นรถบ้าน เป็นเกียร์อย่างนี้แล้วก็ น้ำหนักก็ ในเกณฑ์ที่แบบ ไม่เบาเกินไปคือมันตัน250แล้วก็มีแอร์มีวิทยุ เป็นยาง radial เป็นเครื่องยนต์ไม่เกิน 2,000 ซีซี มีเป้าหมายแน่นอนครับ ฝากถึงเพื่อนๆชาว Boxzaracing.com ครับก็ฝากติดตามผลงาน MR2 จาก Rspec2 ครับขอบคุณมากครับ